สวัสดีค่ะ ช่องนี้เป็นการทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ทาโร่หรือทารอตคาร์ด คำชี้แจง การทำนายหรือการพยากรณ์ หรือการอ่านไพ่ทาโร่ ทารอตคาร์ด ตามราศีของศาสตร์ตะวันตกหรือศาสตร์สากล โดยชุดไรเดอร์เวท ทารอต เพื่อเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาอุปสรรคในการดำเนินชีวิต หรือเพื่อความเพลิดเพลิน อย่างมงาย อย่าคิดมาก ทุกท่านมีทางเลือกในชีวิตของตนเอง ราศีเมถุน หรือราศีมิถุน Gemini ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 21 พฤษภาคม ถึง 21 มิถุนายน เป็นการทำนายระหว่างวันที่ 16 ถึง 30 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2565 ไพ่ที่ได้ ราชาถือเหรียญ Strength The Tower 1 ถ้วย 7 ถ้วย 6 ถ้วย The Empress ราชาถือดาบ 3 ดาบ The Moon ตัวตนเป็นคนที่ชอบความหรูหราฟู่ฟ้า ชอบใช้เงิน ชอบจ่ายเงิน ชอบเปย์ หรืออาจจะชอบของแบรนด์เนม หรือของราคาสูง หรือของที่ฟุ่มเฟือย หรือของที่สวยงาม ค่อนข้างที่จะจ่ายเงินเยอะ แต่ก็เป็นคนที่มีจิตใจที่เข้มแข็งมาก แข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจ เป็นคนที่ไม่ค่อยจะแคร์ใคร ใครรักใครชอบก็ชอบตอบ แต่ถ้าใครไม่รักไม่ชอบก็ไม่สนใจ รักตัวเองดูแลตัวเองดี การเรียน การศึกษา เรื่อยๆ ไม่ค่อยมีอะไรที่จะแปลกใจหรือทำให้ตกใจหรือตื่นเต้น ไม่มีอะไรที่แบบได้คะแนนสูงจนโอเวอร์ หรือเกินไปหรือได้คะแนนต่ำจนเกินไป ก็อยู่ในระดับที่รับได้หรือพอผ่านๆหรืออาจจะอยู่ระดับกลางๆ สาขาวิชาคณะสายอาชีพช่วงนี้ที่เรียนอยู่หรือว่าจะเลือกหรือคิดว่าวางแผนจะเลือกในอนาคต เกี่ยวกับมนุษยศาสตร์ สังคมศาสตร์ เศรษฐศาสตร์ บริหารการจัดการ การงาน อาชีพ งานส่วนใหญ่ที่ทำค่อนข้างจะให้ระมัดระวังในเรื่องของเพื่อนร่วมงาน หรือคนที่ทำงานร่วมกัน พยายามอย่าพึ่งพาอาศัยอะไรมากมายหรือไว้วางใจมากมาย เพราะว่าต้องทำเองคิดเองตัดสินใจเอง ประเภทงานประเภทอาชีพชนิดงานชนิดอาชีพที่อาจจะทำอยู่ช่วงนี้หรืออาจจะไปทำในอนาคต นักแก้ปัญหา นักปรึกษาที่ปรึกษานักให้คำปรึกษา นักแนะนำแนะแนว นักวางแผนทางการเงิน นักสังคมสงเคราะห์ หรือทำงาน ในที่ที่ทำเกี่ยวกับ อีเวนต์หรืองานที่จัดงานเลี้ยงงานปาร์ตี้งานสังสรรค์ต่างๆ หรืองานที่ต้องใช้จินตนาการสูง การเงิน เงิน รายได้ รายรับ ได้รับตามความเหมาะสม แต่ก็ส่วนใหญ่จะเป็นเงินที่ได้รับจากงานประจำ ค่อนข้างอาจจะไม่ค่อยมีเหลือเก็บ แต่ก็มีไว้ใช้จ่าย โชคลาภ โชคลาภอาจจะมาทั้งจากการทำงานและการเสี่ยงโชค แต่ส่วนใหญ่แล้วการเสี่ยงโชคจะไม่ค่อยคุ้มกับที่จ่ายไป สุขภาพ สุขภาพแข็งแรงดีไม่มีโรคประจำตัว เป็นคนที่หมั่นออกกำลังกาย แล้วก็กินอาหารที่ถูกสุขลักษณะ ดูแลตัวเองดีมากๆ รักตัวเองมาก ส่วนอุบัติเหตุ อาจจะไม่มีอุบัติเหตุหนักหนาสาหัสอะไร แต่ก็ให้ระมัดระวังอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆแต่ก็ไม่ได้ทำให้บาดเจ็บ หรือร่างกายเกิดบาดแผลใดๆ แต่ก็ไม่ควรจะประมาท ความรัก ครอบครัว คนโสด อาจจะพบรัก ด้วยความบังเอิญ อาจจะเป็นสถานการณ์ระหว่างเดินทางประสบเหตุ เช่นอาจจะข้างหน้ารถติดแล้วมันชนกัน แล้วไปไหนไม่ได้ อาจจะไปเจอโดยบังเอิญตรงระหว่างทางตรงนั้น หรืออาจจะ ตกรถไฟตกเครื่องบินคือไปไม่ทัน ก็เลยอาจจะไปเจอหรือพบรักแถวนั้นบริเวณนั้น หรืออาจจะได้เจอเพื่อนเก่า หรือคนรักเก่าโดยบังเอิญ ส่วนคนที่ไม่โสด ก็ให้ระวัง ในเรื่องของการไปแอบชอบใครหรือกลับไปหาคนเก่าหรือคนเก่ากลับมาหา อาจจะทำให้ทะเลาะเบาะแว้งกัน ด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆประเภทนี้ความไม่เข้าใจกัน ควรจะอธิบายแล้วก็พูดคุยกัน